นี่ครับตอนนี้มาคุยกับแซมซั่นอีสานครับแสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อพระเฮียศักดิ์ครับ ตอนเลิกมวยแล้ว เอ๊ะสอบถามตอนเลิกมวยแล้วตอนประมาณอายุเท่าใด
สิเอาเอาไทยหรือเอาลาว
เอาแบบใด บอก เออสอบถามแหน่ว่าตอนเลิกมวยเลิกมวยแล้วเฮ็ดอาชีพหยังครับ
ตอนเลิกมวยก็เอ่อตอนนั้นก็ผมมาขายลาบก่อนครับขายลาบอยู่มหานาคครับเปิดร้านขายลาบที่มหานาค
อืม เออเว้าภาษาบ้านเราล่ะ
หลังหลังจากนั้นอยู่มหานาคก็มาช่วง
เออ
ประยุทธ์ยึดอำนาจ บ่มีหม้องขายของ
อา
ก็เลยหยุดมาหยุดมาบ่มีแนวเฮ็ด
เออ
แม่บ้านเลยบอกว่าไปออกแท็กซี่มาขับซะเพิ่นว่าจั่งซี้ผมบ่อยากอยู่บ้านซื่อ
แล้วเคยขับรถมาก่อนบ่บัดนี้
ๆก็
ขับแท็กซี่
ขับแต่รถส่วนตัวเจ้าของแล้วแท็กซี่บ่เคยขับจักเทื่อเบิ่งแต่ป้ายเอาแหล้วไปไสไปถามผู้โดยสารเอาล่ะครับ
อืม แล้วรู้
บ่รู้จักทาง
รู้เส้นทางบ่บ่รู้คือกัน
บ่รู้ก็ถามเอาผู้โดยสารเพิ่นก็บอก
เขาเขาเขายังกล้าขึ้นอยู่บ่ผู้โดยสารคันเราบ่รู้ทาง
อืม ขึ้นอยู่ครับแต่ว่า
บ่แบบเขาขึ้นแล้วก็บางคนนี่เขาสิลงเดะคันว่าบ่รู้เส้นทางนี่
มันมันน้อยที่มันน้อยครับที่ว่าของผมนี่พ้อ
เขาสิบ่ไป
ประมาณสักสามคนคันอย่างมากที่ขับรถมาหกเจ็ดเอ๊ยห้าสี่ห้าปีเนี่ยบ่บ่สี่ห้าปีเจ็ดปีตั้งแต่อ่ารัฐบาลชุดนี้ยึดอำนาจมาเว้าง่ายๆซะ
อ๋อที่ออกแท็กซี่มานี่นะ
แม่นครับเพราะว่าตอนผมขายของอยู่มหานาคอย่างน้อยๆมื้อหนึ่งอะวันธรรมดา วันละหมื่นห้า
ช่วงขายลาบ
แม่นครับแต่ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ต้องมีเกือบสองหมื่น
ขาย ขายดีติฮะ
ขายดีครับสิบสี่โต๊ะอยู่ฟุตบาท มหานาค
ขายพวกลาบอีสานเรานี่นะ
แม่นครับลาบจิ้มจุ่มคอหมูย่างอ่าอย่างเงี้ย
อืม
แต่ตอนนี้ก็คือกำลังเล็งหาหม้องใหม่อยู่ ก็คือสิบ่ได้ไปล่ะคือได้ขับแท็กซี่ไปก่อนหมดให้มันหมดอายุแล้วค่อยมาปักหลักเอาเอาอย่างอื่น
อ่าแท็กซี่อายุเหลือจักปีอะ
เขาต่ออีกสามปีครับ
อ๋อ
อืม
ก็ยังพอหาเงินได้อยู่บ่ซุมื้อนี้
หยุดมาสองเดือนแล้วครับจอดซื่อๆครับโควิดนี่แหละยากนำโควิดนี่ล่ะ
ฮะ
ทางบ้านผมก็ติดไปแล้วเด้แท็กซี่นี่สองสามคันแล้วเด้ติดโควิดไปนี่เขามารับเมื่อวานนี่
เออ แม่นบ่
ครับ ขึ้นมาคือจั่งนายกขึ้นก็ว่าอ่าถ้าเจ้าเอ่อแท็กซี่เนี่ยรถคันไหนอะฉีดแล้วก็ติดป้ายว่าคนนี้ฉีดวัคซีนแล้วและคนขึ้นแล้วมันจะรู้ไหมว่าเขาฉีดไม่ฉีดอะแต่คุณขับแต่มันรู้อยู่ว่าคนเราฉีดใช่ไหมอันนี้ความคิดยังไงไม่รู้อะไม่รู้เอาส่วนไหนคิดนะ
แล้วมี
ทั่วโลกกัน
มีมีจักคันแท็กซี่มีจักคันแท็กซี่เจ้าของมีจักคัน
สสมัยก่อนมีสามตอนนี้เอาไว้เหลือคันเดียวครับแล่นเอง
อ๋อขายให้ลูกน้องไปเบิดแล้ว
แม่นครับแล้วตอนนี้ก็เหลือไว้แต่ของเวลาว่างก็ไปครับตอนนี้ก็จอดไว้แฟลตพุ่นละสี่สองเดือนแล้ว
อ๋อครับหาค่ากับข้าวกับน้ำไป
ครับอือฮึ
อืมตั้งแต่นี่ตั้งแต่เลิกมวยมาตอนอายุเท่าใดตอนที่เลิกมวยอะ
ผมเลิกมวยก็อ่าอายุสามสิบเอ็ดปี
สามสิบเอ็ดปีแล้วก็มาขายลาบ
มาขายลาบอยู่หั่นก็โอ้หลายปีอยู่แล้วก็มาเจอช่วงช่วงนี้ล่ะช่วงที่ปฏิวัตินั่นล่ะปีห้าห้าเจ็ดนั่นล่ะมั้ง
ก็
เขาฉันมาจัดระเบียบพร้อมบัดนี้
ก็มา
ไล่คนจนกลับต่างจังหวัดอุ้มเสปีอย่างเดียวครับพี่น้องเจ้าไปอัดไปเด้อบัดนี้
เออ
แม่นบ่ล่ะไล่พี่น้องเฮาออกหนีหมดน่ะคนอีสานเฮาไปหมดเออโอ้ยตายหมดตายหมดแท็กซี่
เออ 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 อ่าไอ้ฝากแท็กซี่ทำมาหากินซุมื้อนี้นะช่วงโควิดเนี่ยอะแซมสัน
อ่าช่วงโควิดเป็นจั่งใดน้อพี่น้องเฮาแท็กซี่เฮานี่พอได้อยู่ได้กินบ่น้อสู้ๆไปเด้อเป็นกำลังใจให้
อ่า อีกบ่โดนสิเบิดเนาะ
แม่นอีกบ่โดนก็สิหมดเดี๋ยวก็สิไปแล่นนำกันนี่ล่ะแท็กซี่
ทน ทนเอาติ
แม่นทนจักหน่อยแต่ยาเนี่ยมันคือช้าช้าแต่ว่ารถถังมันคือเร็วเร็วแต่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเฮา
อ่า เออพี่น้องแท็กซี่เฮา
<laughs>
ครับก็
แม่นเออโควิดมันช้าอีหลีแต่ว่ารถถังมาลงก่อนเขาตลอดเลยว่ารถถัง
เนี่ยครับ นี่ครับพี่น้องแท็กซี่เฮาครับนี่ก็คือกันครับนี่ครับก็ท่านก็สวัสดีครับขอบคุณหลายครับแซมสัน
อืม ครับผมครับ
แสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อมเหสักครับนี่ครับ